Lumintop 2 AA อันนี้เป็น Lumintop 2 AA นะครับเวอร์ชันใหม่นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นไฟฉายที่ซื้อจากต่างประเทศนะครับ ก็เป็นไฟฉาย Subcompact Everyday Carry นะครับ หรือ Subcompact EDC นะครับ SEDC นะ SCEDC นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันสี white นะครับ สีขาวนะครับ EDC Flashlight นะครับ Lumintop กระต่ายนะครับ 2 AA QC Pass นะครับ มี ISO ด้วยนะครับ บริษัท สแกน QR code ไปดูได้นะครับ We will reply in 24 hours นะครับ Line Facebook Twitter นะครับ มีหมดนะครับ เขาไปกันไกลแล้วนะครับ Made in China แน่นอนนะครับ QC Pass ก็คือผ่านการตรวจสอบมาแล้วเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราลองมาเปิดกล่องดูกันเลยนะครับว่ามันน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ ก็สติกเกอร์ก็ติดอยู่นะครับ เห็นอยู่ชัดเลยว่ามัน seals มานะครับ เดี๋ยวผมจะลองฉีกสติกเกอร์ดูแล้วกันเนาะ จริงๆ อยากจะตัดมากกว่านะ แต่คัตเตอร์ไม่ได้อยู่แถวนี้นะครับ แบบหนึ่งนะครับ ลอกเลยแล้วกันเนาะนะครับ แบบนี้นะครับ พอลอกปุ๊บกล่องมันก็จะขาดนะครับ ซึ่งก็เป็นปกติแหละ เพราะมันจำเป็นนะครับ เวลาจะเปิดใช้งานนะครับ แล้วก็เปิดฝาขึ้นมา ข้างในจะมีคู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มาให้ ตัวนี้จะเป็น Lumintop 2 AA 2.0 นะครับ เป็นเวอร์ชัน2 แล้วผมมีเวอร์ชัน1 อยู่นะครับ เป็นสีๆนะครับ เดี๋ยวไปหยิบมาให้ดูดีไหม หรือว่าดูท้ายคลิปก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับ ผมอ่านภาษาเยอรมันไม่ค่อยออกนะครับ ไม่ได้เลยนะครับ ในนี้ราคาจำหน่ายที่ประมาณ 900 บาทนะครับ อันนี้มี spare O-rings ให้มา 2 นะครับ มี diffuser หรือเป็นโคมกระจายนะทำด้วยซิลิโคนนิ่มๆนะครับ ซึ่งก็จะเรืองแสงในที่มืดด้วยเมื่อโดนแสงนะครับ สามารถจะครอบเข้าไปหน้าตัวเลนส์นะครับของตัวไฟฉายได้ มี lanyard นะครับ สายคล้องมือนะครับอยู่ด้วยเป็นสีดำนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะมีตัวอุปกรณ์นะครับ อย่างนี้นะครับ ซึ่งตัวไฟฉายเองก็เป็นไฟฉายขนาดเล็กนะครับ ซึ่งก็สวยนะผมชอบนะครับ ตัวนี้เป็น 2 AA เวอร์ชัน2.0 นะครับ จะเขียนไว้ชัดเลยว่าเป็น Lumintop 2 AA นะครับ AA 2.0 นะครับ โครงสร้างของไฟฉายตัวนี้ผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ซึ่งตัวนี้น่าจะเป็นอลูมิเนียมที่ทำสี clear นะครับ anodize clear หรือไม่ก็ไม่ทำ anodize นะครับ เป็นสีแบบธรรมชาติเลยนะครับ ก็ดูมีดีไซน์ที่ดูเคลียร์เคลียร์เกลี้ยงๆดีนะครับ หรูดีนะครับ ส่วนด้านหน้าเองก็จะเป็นกระจกแก้ว temper glass นะครับ เคลือบ anti reflect coat มี LED ข้างในนะครับ ตรงนี้เป็น Cree XP-L HD นะครับ หรือว่ามี Nichia 219 CT ด้วยนะครับ แล้วแต่เวอร์ชันซึ่งตัวนี้เป็น Cree XP-L แน่นอนนะครับ HD แน่นอน Reflector ก็จะเป็น Smooth Reflector ในเวอร์ชันนี้นะครับ ส่วนของ Bezel ก็กับ Body ก็จะทำลาย diamond ทั้งตัวนะครับ มีชื่อโลโก้ชื่อยี่ห้อนะครับ กระต่ายน้อยอยู่นะครับ Lumintop นะครับ Lumintop เองก็เป็นค่ายถนัดทำไฟฉายเล็กๆนะครับ พวก Two พวก Worm เนี่ยจะเด่นมากเลยนะครับ Two Triple A ก็มี Product Number ด้วยนะครับ แล้วก็ Body เองก็ทำสีได้สวยมากๆเลย ส่วน Pocket Clip นะครับ รุ่นนี้ก็ผลิตด้วยโลหะนะครับทำสี powder coat สีดำนะครับ สามารถที่จะดึงออกได้ถ้าไม่ใช้งาน มีรูสำหรับใส่สายคล้องนะครับ อยู่ที่บริเวณหัวแล้วก็ท้ายและกลางของคลิปด้วยนะครับ หมุนเลื่อนตำแหน่งแล้วก็ดึงออกได้ ฝาท้ายเองก็เป็นลักษณะคือเป็นขอบสูงขึ้นมาป้องกันตัวสวิตช์ท้ายนะครับ ซึ่งสวิตช์ท้ายรุ่นนี้เปลี่ยนไปเป็นสวิตช์ยางรูป Lumintop กระต่ายกำลังยืนนะครับ แล้วก็จะมีรูสำหรับใส่สายคล้องมืออยู่สองข้างเป็นช่องแคปซูลแล้วตัวไฟฉาย tail stand ได้นะครับ ซึ่งก็handy มาก ส่วนของตัว diffuser ก็สามารถที่จะครอบเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ ได้ใช้เป็นโคมเทียนกระจายแสงได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยืดหยุ่นไม่แตกแน่นอน แต่ว่าต้องเก็บให้ดีนะครับ เผื่อว่ามันจะหล่นหายนั่นเองนะครับ ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไร เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ส่วนของหัวไฟฉายรุ่นนี้ก็สามารถจะหมุนนะครับออกมาได้ด้วยนะครับ จะเห็นว่ามีcontact ทองเหลืองอยู่บริเวณด้านบน แล้วมีO-ring ติดตั้งมานะครับ เกลียวก็เป็นเกลียวที่แบบทำออกมาได้ค่อนข้างที่สะอาดเรียบร้อยดีนะครับ งานดีมากเลย ในนี้แถมแบตเตอรี่มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งแบตเตอรี่นี้เป็นแบตเตอรี่ 14500 นะครับ 3.7 โวลต์นะครับ 4.3 วัตต์ต่อชั่วโมง เป็นความจุ 920 มิลลิแอมป์นะครับ เป็นแบบมีวงจรหัวนูนนะครับ ใส่ 14500 ได้ด้วย แล้วก็จะมี USB นะครับ เป็น micro USB port ชาร์จที่แบตเลยนะครับ สะดวกดี ส่วนท้ายเองก็จะมีสติกเกอร์ตรงนี้คือปิดเอาไว้ป้องกันไม่ให้ไฟฉายทำงานนะครับขณะขนย้ายขนส่งนั่นเอง ซึ่งเป็นกฎหมายนะครับ และเป็นระเบียบปฏิบัติเรื่องความปลอดภัยนั่นเองนะครับ ลองใส่แบตเตอรี่กลับเข้าไปแบบนี้ แล้วก็หมุนตัวหัวกลับเข้าไปอย่างนี้นะครับ ส่วนท้ายเองก็ฝาท้ายก็หมุนออกมาได้เหมือนกันนะครับ มีสปริงเป็นนิกเกิลนะครับ แล้วก็จะมีเกลียวอยู่ด้วยนะครับ มีO-ring ขนาดเล็กกว่านะครับ อยู่บริเวณท้าย คราวนี้เราลองหมุนเก็บกลับเข้าไปแล้วลองมาดูกันว่า UI นะครับ การใช้งานของไฟฉายรุ่นนี้ใช้งานยังไงนะครับไฟฉายรุ่นนี้เป็น reverse click นะครับ ต้องคลิกสุดปล่อยมือไฟจะติดขึ้นมานะครับ แล้วทันทีที่ไฟติดขึ้นมา เราสามารถจะ tap นะครับสวิตช์ท้ายเราไปครึ่งทางแล้วปล่อยนะครับ เป็นการปรับระดับความสว่างไปที่ระดับต่างๆนะครับ ซึ่งในนี้จะเริ่มจากโหมดต่ำสุดนะครับที่นะครับ ถ้าเป็น 1 4 ผมจะพูดถึง 14500 แล้วกันนะครับ 14500 แล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ใช้ 14500 test นะครับ ก็คือโหมดต่ำสุดนะครับที่ 14500 ทั้งหมดนะครับ ต่ำสุดที่ 16 lumens นะครับ medium นะครับที่ 85 lumen นะครับ High ที่ 360 นะครับ แล้วก็สูงสุดที่ 650 ลูเมนซึ่งก็ถือว่าสว่างมากในไฟฉายตัวเล็กแค่นี้นะครับ runtime ก็ต่ำสุดอยู่ที่ ถ้าเป็น 14500 นะครับ จะเป็น 37 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มา 6 ชั่ว 6.9 ชั่ว6ชั่วโมง 9 นาทีนะครับ แล้วก็จะมี 79 นาที แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น 33 นาทีในโหมด 650 ลูเมนเทอร์โบนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ alkaline หรือแบตเตอรี่ nickel metal hydride นะครับ ถ้าเป็น ระดับ low สุดจะเป็น 3.7 ลูเมนส์นะครับ 28 ลูเมน 140 ลูเมน และ 270 หรือ 220 ลูเมน แล้วแต่แบตเตอรี่ที่ใช้งานว่าจะเป็น nickel metal hydride แบบ rechargeable หรือเป็น alkaline นะ ถ้าเป็น alkaline เนี่ยจะสว่างน้อยกว่า nickel metal hydride นะครับ แล้วก็ไฟจะมี memory นะครับ ถ้าเราปิดแล้วเปิดอยู่ระดับไหน อย่างผมเปิดระดับที่สูงขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ปิดไป เปิดมาใหม่ไฟก็จะจดจำระดับนั้นนะครับ แล้วแสงก็จะเป็นแสงลักษณะที่มีhotspot โตนะครับ spill หนาๆเลยนะครับ แม้จะเป็นไฟฉายที่มีขนาดเล็กนะครับ ส่วนของ bezel จะเห็นว่ามีการเรืองแสงด้วยนะครับ เมื่อปิดไฟไปเมื่อโดนแสง นะครับ นี่ก็เป็นไฟฉายขนาดเล็กนะครับ ประมาณ 900 นะครับ มีแบตเตอรี่มาให้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าไม่มีนะครับ จะเป็น AA แล้วก็ใช้ AA ได้ด้วย ใช้ 14500 ก็ได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ ดีนะครับ ตัวนี้เป็นระดับการป้องกันนะครับ IPX 8 IP68 นะครับ ลงน้ำได้ 2 เมตรนะครับ ตก 1 เมตรนะครับ เป็น ไฟฉายที่ค่อนข้างที่จะน่ารักดีนะ มีหลายสี มีสีดำด้วยนะครับ อันนี้ผมเลือกมาเป็นสี เป็น gray หรือเป็น white ไม่รู้นะ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะครับ นี่ก็เป็น Lumintop 2 AA นะครับ Double A นะครับ 2.0 นะครับ เวอร์ชัน2.0 ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอื่นกันนะครับ ที่เป็นสีสีเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ สักครู่นะก็ถ้าเป็นเวอร์ชัน1.0 นะเวอร์ชันก่อนหน้านี้นะครับ ผมซื้อมาเป็น Merry Christmas นะครับ ก็จะเป็นสีตามนี้เลยนะที่เป็นจุดอยู่ แล้วกล่องก็จะเป็นกล่องคริสต์มาสแบบนี้เป็น gift set นะครับ ซึ่งก็ นี่นะครับ นี่เป็นสีม่วงนะครับ เป็นเวอร์ชัน1นะครับ ก็จะมีทั้งฝาแบบ twist นะครับ คือหมุนหัวนะครับ มีไอ้นี่มาให้ด้วยนะครับ มีซิลิโคน diffuser มาให้ด้วยนะครับ คือหมุนก้นนะครับ แล้วหมุนหัวเพื่อเปิดปิดก็ได้ หรือว่าจะใช้สวิตช์กดแบบ reverse แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ท้ายสวิตช์เองก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสายข้อมือมีO-ring มาให้ด้วยครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สีแดงก็เป็นเวอร์ชัน1เหมือนกัน จะเห็นว่าเขียนว่า 2 double A นะครับ แดงนะครับ ก็เหมือนกันแค่body เป็นสี ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ สิ่งที่ต่างกันรุ่น 1 กับรุ่น 2 เนี่ย นอกจากรุ่น 2 เนี่ยจะใช้แบตเตอรี่ 14500 ได้แล้วด้วยนะครับ รุ่น 1 ใช้ได้แค่ Double A อย่างเดียวเนี่ยนะครับ รุ่น 2 เนี่ยท้ายยังมีไฟที่สวิตช์ด้วยนะครับ ผมลืมเอาให้ดูตะกี้นะ เมื่อเราใส่แบตเตอรี่แล้วมีพลังงานเนี่ย ไฟก็จะติดขึ้นมานะครับ เป็นสวิตช์สวยๆเลย แต่เวลาเราเปิดใช้สวิตช์จะดับนะ แต่ไฟด้านหน้าจะติดแทนนะครับ ส่วนรุ่นแรกเนี่ยจะไม่มีนะครับ ขนาดก็ใกล้เคียงกันแต่เหมือนจะรุ่น 2 จะสั้นกว่าด้วยนะครับ ซึ่งก็ออกแบบได้ดีมากนะครับ ตรงนี้นะครับ bezel จะเล็กกว่านิดนึงด้วยนะครับ reflector เล็กกว่า นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.